สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม ผมผมเอ็ม Biaon ครับ
ใหญ่ทางพร้าวครับผม
วันนี้อยู่ไหนพี่ไอ
อยู่ตรงข้างบิ๊กซีมินิบิ๊กซีครับ ก่อนถึงตั้งสินครับผมตรงป้ายรถเมล์เลยครับ
มีร้านอะไรเด็ดพี่
วันนี้มีร้านปลาหมึกย่างครับผม ชื่อมหาชัยปลาหมึกย่างครับผมปลาหมึกสด ย่างกันคนลุมกันครับ ลองมาดูกันว่าวันนี้รสชาติจะเป็นยังไงครับผม
เห็นคนมารุมเยอะไงพี่ก็เลยบอกพี่อ่านต้องมาลอง
นี่คุณเอ็มบอกว่าต้องมาลองต้องมาลองครับ เดี๋ยวลองไปชิมดูกัน
โอเคเดี๋ยวไปดูครับผม
ใช้ได้
หนึ่งสองสาม
ได้แล้วครับผม
ได้แล้วครับ
วันนี้สั่งอะไรมาบ้างกิน
ผมหนวด
มึงสั่งหนวดเหรอ นี่ปลาหมึกไข่ครับผม นี่น่ากินมากๆเลย เฮ้ย กินปลาหมึกย่างมันต้องกินกับ
โอ๊ค
เป๊ปซี่
เฮ้ยไม่ใช่น้ำจิ้มอร่อยว่ะ
อันนี้ก็อร่อยว่ะ
น้ำจิ้มอร่อยพี่
นะขอชิมชิมชิม
ของจริงเลยพี่ ครับ เปรี้ยวเผ็ดเลย
จิ้มโอเคมาก เปรี้ยวเผ็ด ครบรส
ผมว่าแล้วคนถึงมา
คนถึงรุมใช่
คือเยอะตอนเย็นน่ะห้าโมงหกโมงอ่ะโอ้
นี่เอ็มเขาแนะนำเพราะว่า อ่าคนมารอหน้าร้านเยอะมากครับ เราเลยมาถ่าย
เขารับ
ก็ลองมากินดูนะครับ
รับคนละครึ่งด้วย
อ่ารับคนละครึ่งเลยครับตอนนี้อ่าก็มีอ่าหมึกกระดองนะครับหมึกอ่าไข่หนวดปลาหมึก มีหลายราคานะครับเรามาดู
ผมว่าราคามันไม่แพงอ่ะ
ทุกคนแต่ต้องได้ครับกินได้
มันมันห้าสิบบาทนะพี่ใหญ่แล้วก่อน
ใช่ใช่ กินกินหนวด
คำนวณคำนวณ
อืม หนวดเนี่ยมันความหนึบครับ
อ่า
ติดคอ
แต่นี่เขา เป็นเพราะเขา <coughs> คืออะไรพี่
เหี้ยอร่อยมากเลยเข้ากันมากเลยกับเป๊ปซี่เนี่ย
ไป ผมว่าปลาหมึกเขาสดกว่าพี่
สด ราคาไม่แพงด้วยนะครับ โอเค
ไป
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์
ขอใครด้วยครับ
เราจะหาคลิปดีๆร้านอาหารอร่อยๆแล้วก็ มาให้ชมครับผม เจอกันนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม
เฮ้ยเฮ้ยลืมกดว่ะ
ความจริง
โอ้โหลืมกดลืม